การ์ตูน Lovely Sakura ตอนลูกชิ้นหมูสื่อรัก อี พี ที่สาม
ไม่ไหวแล้ว คอสเป็นแจกันแป๊บ ต่อมเผือกของนางจันมันทำงาน นี่คุณเพียคิดจะทำอะไรกันแน่
คือคุณคนิ้ง ผมขอโทษนะครับ ทั้งที่คุณพ่อของคุณอยากฝากฝังคุณกับผม แต่ผมกลับเป็นแบบเนี้ย แต่ถ้าคุณจะปฏิเสธผมน่ะ ผมก็คงจะต้องทำใจ ทำไมคุณถึงคิดว่าฉันน่ะจะรังเกียจคุณล่ะคะ คุณไม่ได้อยากเป็นแบบนี้ แล้วมันก็ไม่ใช่ความผิดของคุณ สมกับที่ฉันรอคอย นอกจากจะทำให้ฉันฮึดสู้ในตอนนั้น ยังจิตใจดีอีก
ว่ายังไงล่ะคะ คุณอ้ำอึ้งอยู่ได้ แต่อีแค่บอกฉันว่าเป็นใคร
เออคือ เอายังไงดีวะ โกหกก็ไม่ลง พูดตรงๆก็ไม่ได้
พอเห็นคุณธันวาคมยิ้มได้แบบเนี้ย ฉันก็โล่งใจค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ฉันจะมาเป็นเพื่อนคุยบ่อยๆเลย ขอบคุณมากเลยครับ คุณใจดีจัง ค่ะ นี่ก็เย็นมากแล้ว งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ แล้วพบกัน
อ่า อะไรกันน่ะ
ไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ ถ้าเป็นบ้านฉัน เสียงแบบเนี้ยคือเรื่องปกติ
คุณคะ มันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเรา หรือว่าฟ้าถล่ม
เอ่อ มันไม่ใช่แบบนั้นหรอกคุณ พ่อพัสกรคงจะอธิบายได้
น่าจะลูกสาวคนกลางของผมนี่แหละครับแหม่เด็กคนนี้นี่น่าเอ็นดูจริงๆ ผมถึงได้ฝากเอาไว้ไง
อะไรนะ นี่แกไปดูตัวเขา หรือว่าแกไปพังบ้านเขากันแน่ยายคนิ้ง
พี่วดี หยุดขำน้องเดี๋ยวนี้เลยนะ ใครจะไปรู้ว่าแม่สาวใช้จะปลอมตัวเป็นแจกันมาข้างหลัง
แม่สาวใช้นั่นก็คอสเป็นแจกันมาสอดแนม หาทำชะมัด
แกก็ด้วยยายคณะเลิกหัวเราะพี่ได้ละ แกเป็นน้องฉันนะ
คณิงเอ้ยพ่อก็ไม่รู้มาก่อนว่าลูกชายคุณลุงเขาบกพร่องแบบนั้นพ่อไม่บังคับนะถ้าลูกไม่เอา
นั่นสิจ๊ะ ถึงลูกน่ะจะซุ่มซ่ามไปสักหน่อย ก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีสิทธิ์เลือกขนาดนั้น ไม่เอาค่ะคุณพ่อคุณแม่ไม่พูดแบบนั้น การที่เขาเกิดมาไม่เหมือนคนอื่นเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าคุณค่าของเขาจะลดลง
เดี๋ยวเดี๋ยวแกพูดแบบเนี้ยอย่าบอกนะว่าแกไปเห็นใจเขา
พี่วดีต้องได้เห็นเขา เขาน่าสงสารนะ ที่สำคัญเขาไม่ได้ร้ายกาจอะไร
ร้ายมากพี่ชายผมไปต้มเขาซะแบบนั้นถ้าเขารู้เข้าผมล่ะไม่อยากจะคิด
เจ้าพฤกษ์แกก็เห็นพี่ตกกระไดพลอยโจร ใครจะไปคิดว่าคนเดียวกัน
แล้วพี่จะเอายังไงนี่ก็ไปเรียนที่เดียวกับเขาพี่จะมีสองตัวตนในชีวิตเขาเลยเหรอ
ก็คงต้องเป็นแบบนั้นละว่ะ แต่มันก็มีข้อดีอยู่นะ จะได้เห็นธาตุแท้ไปเลยอ่ะ ตาเทีย แม่จะเป็นลม เขาจะมาถอนงอกแม่ไหมเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องห่วงหรอกครับ เรื่องเนี้ยถ้าเกิดอะไรขึ้น ผมรับผิดชอบเอง
พี่เทียแต่ว่าถ้าคุณคณิงเขาไม่เลือกนายธันวาคมแต่ไปเลือกไอดอลเทียพี่จะเอายังไงต่อ
นั่นสิลูก มันเหมือนกับการเล่นกับความรู้สึกตัวเองเกินไปนะ พ่อกลัวลูกจะเสียใจ
ก็ถ้าเขารังเกียจผมในรูปแบบที่บกพร่อง เรามองให้เห็นข้อดี ก็ได้รู้จิตใจเขายังไงล่ะครับ
ยายแคทเรานี่ยังไงน้าน่ะอุตส่าห์ไปหาผู้ชายโปรไฟล์ดีๆมาให้เลือกเราก็ไม่เลือกสักคนก่อนพ่อแม่แกจะจากไปเนี่ยเขาก็ฝากเอาไว้แกควรมีคู่มั่นคู่หมายได้แล้วคุณน้ารสรินคะหนูรู้ว่าคุณน้าเป็นห่วงหนูแต่หนูอยากอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนหนูต้องไปเข้าคณะแล้วค่ะไปก่อนนะคะแล้วตอนเย็นจะกลับมาดินเนอร์ด้วยเฮ้ยให้มันได้อย่างนี้สิหลานฉันพูดเรื่องนี้ทีไรก็บ่ายเบี่ยงทุกทีพวกฝ่ายขายนี่นามีปัญหาอะไร
สวัสดีค่ะท่านประธาน คือว่ามีปัญหานิดหน่อย ตอนเนี้ยพวกร้านบุฟเฟ่ร้านก๋วยเตี๋ยว เลือกใช้ลูกชิ้นหมูทางฝั่งโน้นมากกว่า
ถ้าออเดอร์เราน้อยเราก็ต้องตีตลาดมันด้วยราคาที่เป็นมิตรมากกว่าไปจัดการซะ แก้ว แก้วจำฉันได้ไหม ฉัน แคทเธอรีน ที่เคยเรียนมัธยมที่เดียวกับเธออะ
อ๋อ ฉันก็คุ้นๆหน้าเธออยู่นะ แต่โทษทีมันหลายปีแล้ว ฉันเลยนึกไม่ค่อยออก
อ่า อืม ไม่เป็นไร นี่แก้ว ฉันน่ะดีใจมากเลยนะที่
ว้าว พี่วดีลงคลิปนี่ น่ารักสุดๆไปเลยอ่ะ เดี๋ยวค่อยคุยกันแล้วกันนะ
แก้วนะแก้ว ทำไมทำแบบนี้ ผู้หญิงคนนั้นน่ะสำคัญมากเลยเหรอ
อ้าว แก้ว มาเข้าคณะแต่เช้าเลย Morning จ้ะ Morning สองสีพี่น้อง กำลังดูคลิปพี่วดี พวกเธอก็มาเลย โหย เชื่อละว่าเป็น เอฟ ซี พี่ฉันจริงๆ ทำยังไงดี ปฏิเสธไม่ได้เลย
งั้นก็ฝาก support หน่อยนะคะ พี่วดีอยากคอสเพลย์มาตั้งแต่เด็ก แต่สมัยนั้นน่ะ เราไม่มีเงินซื้อ
ได้เลย พี่น่ะปลื้มพี่เขามากเลยนะ คนอะไรน่าทึ่งจัง
หวัดดี ฉันอิงนะ เมื่อวานฉันโดดไปวันหนึ่ง ก็เลยไม่ได้เห็นหน้ากัน
ดีเลยอิง งั้นเธอน่ะมาอยู่กลุ่มเดียวกับพวกเรานะ คณะ เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะ พี่ไปเข้าคณะก่อน
จ้ะ คุณพี่สาว
เฮ้ยเทีย นั่นกล้องโบราณของพ่อเองเหรอวะ เท่โพดโพดน่าจะแพง
เออใช่ ไอดิว ไอไบโอ รุ่นเนี้ยอย่างคลาสสิก เดี๋ยวข้าขอ test ให้รอบๆก่อน คันนิ้ง ทำเป็นเด็กๆไปได้ อย่าวิ่งสิ
กะกล้องโบราณแตกสลายในเสี้ยวนาที
เอาแล้วคันนิ้ง นี่ไม่ใช่พีคในพีค แต่เป็นซวยในซวย ซุ่มซ่ามได้ใจมากค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป เทียเนี่ยเขาจะโกรธไหม ติดตามชมได้ใน อี พี ถัดไปนะคะ ขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจต่อไปด้วยนะคะ ส่วน เอฟ ซี ใหม่ในช่องเรามีคลิปอีกมากมาย ถ้าดูแล้วชอบเนี่ยฝาก Subscribe และกระดิ่งช่องให้กันด้วย เจอกันอีกทีคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย